ช่วงไอเดียสอนศิลป์
เอาละครับ เริ่มกันที่โพรงดิน โพรงดินข้างล่างเนี่ยจริงๆเรามองแบบนี้เราก็ไม่ค่อยรู้หรอกแต่ว่า ภาพที่เราจะเห็นได้ก็คือการหาจากในอินเทอร์เน็ตหรือว่าการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่จะ ดูสัตว์ทดลองของเรานะครับ เขาจะปล่อยสัตว์ต่างๆเหล่านี้ลงไปในกล่องอะคริลิกใสหรือว่าตู้กระจกอะไรแบบประมาณนี้นะครับผมเวลามันทำโพรงอะไรยังไงปุ๊บมันก็จะเห็นแบบรูปตัดด้านข้างใช่ไหมตอนนี้เราก็ต้องมาใช้จินตนาการเพิ่มเติมของเราว่าจะให้โพรงดินที่เจ้าตัวตุ่นของเราเข้าไปอยู่เนี่ยมันจะมีโพรงลักษณะแบบไหนก่อนอื่นเราต้องวาดชั้นดินก่อนชั้นดินด้านบนลักษณะประมาณอย่างนี้แล้วก็ เริ่มทำเป็น ช่อง ว่าเราจะติดโครงยังไง ตรงนี้ก็เป็นช่องโปร่งลงไป นะครับ นี่ก็เป็นรูปตัดที่จะโผล่ขึ้นมาข้างบนเนาะต่อมาอีกโพรงหนึ่งแล้วกัน โพรงนี้เป็นเหมือนคล้ายๆเป็นหลุม เป็นโครงเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ ลองเอากระดาษลังตัดเป็นแถบเป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับอาจจะต้องทากาวต่อประกอบเยอะนิดนึงก่อนที่เราจะแปะกาวนะครับอาจจะ นวด ตัวกระดาษลังของเรานิดนึงก็ได้ให้เป็นแนว พับ ตรงนี้มันจะได้โค้ง ไปตาม เส้นดินอะไรอย่างนี้ของเรานะครับกาวทาลงไปบนเส้นตรงนี้เลยก็ได้ ตรงนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามันยาวเกินนะครับพี่โตก็จะ ตัดออกระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า เห็นไหมเราตัดในท่าที่แบบมันติดลงไปในชิ้นงานแล้วไม่ได้หยิบออกมาตัดสะดวกสะดวกนะครับผม เหมือนเดิมที่บอกไปนะครับทากาว ตามรอยให้มันเป็น โค้งเป็นโพรงต่างๆตรงนี้นะครับ เราก็จะแปะตามลวดลายที่เราวางผังไว้แบบนี้นะครับแปะให้เสร็จเรียบร้อยแปะติดขอบนิดหน่อยนะครับรอให้กาวแห้งก็จะมีอันที่พี่โตทำเป็นโครงภาพของโพรงดินเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วมาดูกันครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนของการระบายสีเริ่มด้วยสีท้องฟ้าก่อนนะครับสีฟ้าอ่อนน้ำเงิน1ส่วนขาว2ส่วนนะครับ โครงของโพรงดินตรงนี้นะครับคราวนี้ใช้เป็นสีน้ำตาลแดงของเรานะครับผม ก็อัตราส่วนในการผสมเหลือง1ส่วนน้ำเงิน1ส่วนนะครับแล้วก็แดง2ส่วน เว้นช่องนิดนึงให้เป็น ชั้นดินที่ไม่เหมือนกัน ต่อมาคราวนี้เอาสีเข้มๆหน่อยโพรงดินที่แบบ ทึบๆแล้วก็เหมือนกับสีน้ำตาล คือเราจะระบายตรงขอบนี้ขึ้นมาด้วย ประมาณนี้นะครับผมส่วนช่องอื่นๆช่องต่างๆเนี่ยเดี๋ยวพี่โจใส่เป็นลวดลายแล้วกันใส่รายละเอียดอาจจะมีวาดรูปหินเล็กๆอะไรอย่างนี้เข้าไปนะครับจะออกมาเป็นประมาณไหนเดี๋ยวมาดูกัน เห็นไหมครับ ชั้นดินแต่ละชั้นที่ไม่เหมือนกันตัวช่องว่างๆตรงนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนกับ ให้ใช้สีของกระดาษลังมันเป็นสีน้ำตาลอ่อนเนอะก็จะเป็นดินอีกแบบหลังจากนั้นเราก็วาดรูปซะหน่อยนี่เราก็วาด ตัวตุ่นแล้วกันตัวเล็กๆ มี ขาหน้าขาหลังอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรานำไปตัดแล้วก็มาแปะเข้าไปตรงนี้นะครับระบายสีอยากจะใช้สีอะไรยังไงก็ได้แล้วแต่น้องๆเลยนะครับผมเราก็ตัดของตกแต่งต่างๆนะครับมาแปะๆรวมๆกัน พงหญ้าจริงๆแล้วเราเอาไว้ด้านหลังก็ได้นะครับแล้วก็ก้อนหินเนี่ยอาจจะวางไว้ข้างหน้า เสร็จเรียบร้อยครับเรียกว่าเป็นรังของตัวตุ่นก็ได้นะครับแต่ว่าเราไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วมันอาจจะลึกไปมากกว่านี้ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดน้องๆบอกว่าโหมันลึกกว่านี้อีกตั้งเยอะมันมีหลายห้องเลยเราลองเอา กระดาษลังของเราวางแนวตั้งไหมวางแนวตั้งแล้วมีรูเดียวพอมาจากด้านบนแต่ว่าแยกเป็นห้องซ้ายขวา ข้างบนล่างอะไรอย่างนี้เยอะๆลองดูซิว่าจริงๆตัวตุ่นอาจจะมี ห้องนอน ห้องกินข้าวห้องรับแขกห้องอะไรยังไงอย่างนี้เยอะแยะเหมือนกับทำเป็นบ้านเราก็ได้นะครับผมลองใช้จินตนาการของเราดูแล้วกันครับ